หิมะตกค่ะเพื่อนๆ ออกมาเล่นหิมะอีกแล้ว ออกมาเล่นหิมะอีกแล้วค่ะ หิมะตกค่ะ เย็นมากเลยค่ะ -1 องศาที่นอร์เวย์ค่ะ ต้องรูดซิปเสื้อก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่เสื้อหลายตัวหน่อย วันนี้ใส่เสื้อหลายตัวหน่อย มองไม่เห็นกระดุมเลย <laughs> มองไม่เห็นซิปเลยค่ะ ใส่ยากหน่อย รูดซิปเสื้อเสร็จแล้วอุ่นแล้วค่ะเพื่อนๆ ต่อไปใส่ถุงมือนะ หนาว <laughs> หนาวค่ะ หิมะตกอีกแล้วค่ะ ออกมาเล่นหิมะอีกแล้วค่ะ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ -1 องศาค่ะ จริงๆ มีหมวกสองอันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพัดใส่หมวกสองชั้นนะวันนี้ หมวกผืนที่หนึ่ง หมวกจากเสื้อแขนยาวข้างใน ใส่หมวกสองชั้นค่ะ จะได้อุ่นขึ้นนะ ใส่ถุงมือค่ะ จะได้อุ่นขึ้นนะคะ มาดูวิวหลังบ้าน อาทิตย์นี้หิมะตกแค่วันจันทร์วันเดียวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฝนตกแล้วก็เย็นอย่างเดียว แล้วก็รอลุ้นอาทิตย์หน้านะคะ ว่าจะมีหิมะหรือเปล่า เสียดายจังเลย ปกติตกแต่ตอนกลางคืน เมื่อคืนตกแต่ตอนกลางคืนค่ะ กลางวันไม่ตกเลยค่ะ พัดชอบวิวหลังบ้านนะคะ ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสที่มีหิมะเกาะอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพัดจะพาไปหน้าบ้านนะ พัดพาไปหน้าบ้าน เย็นค่ะ ลมเย็นค่ะ ลมเย็นค่ะ มาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นประตูหน้าบ้าน ตอนนี้เป็นประตูหน้าบ้านนะคะ พัดก็จะมาหลบ โดยใส่หมวกใหม่ค่ะเพื่อนๆ ใส่หมวกสองชั้น แล้วก็เสื้อ ที่มีหมวกแบบนี้ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาผมยัดเข้าไปข้างในค่ะ จะได้รูดซิปเสื้อ ผมยาวก็จะลำบากหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่เสื้อหลายตัวผม ยาวก็จะลำบากหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นหน้าบ้านกันค่ะ ใส่หมวกสองชั้นนะเดินเล่นหน้าบ้านได้เนี่ย ใส่หมวกสองชั้นเดินเล่นหน้าบ้านกันค่ะ มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หิมะตกโปรยปราย หิมะลงเม็ดนิดหน่อย วิวสวยๆของนอร์เวย์ กางเกงตัวนี้ หนามาก อุ่นมาก แล้วก็ไม่เปียกด้วยนะคะเพื่อนๆ กางเกงตัวนี้หนามาก อุ่นมาก แล้วก็ไม่เปียก คุณสามีจะชอบให้ใส่แบบนี้เพื่อออกมาข้างนอก เวลาออกมาข้างนอกสามีจะให้ใส่แบบมิดชิดเลย ขอบคุณกำลังใจดีๆทุกๆ user ค่ะ วิวประเทศนอร์เวย์หิมะกำลังตก ตอนนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะประตูทางเข้าบ้านสีขาวนะคะ บ้านของเราสีแดงประตูบ้านสีขาว <laughs> แล้วก็จะเป็นหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านจะมีต้นคริสต์มาสกับต้นพลัม แล้วก็วิวทะเลสาบเนาะ แล้วก็หลังบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่คือหลังบ้านค่ะ นี่คือหลังบ้านค่ะ อวดต้นคริสต์มาสหลังบ้านนะ สวยมากวิว วิวสวยค่ะ ต้นคริสต์มาสหลังบ้านเพื่อนๆเห็นไหมคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆทุกๆ user เลยนะคะ หิมะตกนิดหน่อย หิมะตกนิดหน่อยค่ะ หิมะเบามาก หิมะน้อยมากค่ะ หิมะเบามาก หิมะน้อยมากค่ะ <laughs> ขอบคุณกำลังใจดีๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ